สวัสดีครับ เอา มาพอกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเอาพ่อปลากัดออกครับผม เดี๋ยวเอาพ่อเขาออกจากเอ่อ ลูกมัน หลังจากที่ ออกมาจากวอร์ดประมาณสามมื้อครับสามสี่มื้อเดี๋ยวเราจะเอาพ่อเขาออกได้แล้วครับ ครับเราจะเอาพ่อเขาออกกัน ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเอาพ่อ ปลากัดออกนะครับ หลังจากที่เขาได้ดูแลลูก เมื่อเป็นเวลา สามสี่วันนะครับ หลังจากที่เขาออกจากวอร์ดนะครับ ฝากออกจากวอร์ด เขาได้ทำหน้าที่ของเขานะครับ เรียบร้อยแล้ว ลูกเขาก็แข็งแรงนะครับมันมาว่ายน้ำ ผมก็สิมาเอาออกครับ นี่เขาก็เตรียมเตรียมบล็อก เตรียมเหลี่ยมนะครับ เรียบร้อยใส่น้ำ น้ำแล้วเอ่อน้ำที่ผม นี่ครับพักไว้แล้วแล้วก็น้ำ เอ่อ หมักไป หูกวางครับ อันนี้แช่เกลือ น้ำแช่เกลือนะครับ วิธีการเอาพ่อเขาออกนะครับ ใส่มือด้วยครับเด้อมือเปล่าเนี่ยห้ามใส่พวกนี้ตักนะครับ เดี๋ยวลูกเขาสิออกมานำมันนะ นะครับเอาพ่อเขาออกเลย มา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 ไอ้แพนด้า ถ้ามันหกหลายมันก็เอาที่เอาออกยากครับโอ้มึงลูกเขาดู เงียบ ลูกเขาหลายๆสิถ้าเขาใส่ แบบที่ตักจังซี่มันก็จะหลุดออกมานำนะครับเขาต้องใส่มือ อ่า ติดมันนำบ่บูลูกก็ได้หลายบุเด้ นะครับ นะครับ ลำตัว ของนี่ครับบัด อันนี้เขาก็เอาออกได้เลยครับนะเดี๋ยวเขาเอามาเอาออก โอ้ อืมก็เรียนดีแต่ว่า ไม่อยากเห็น ครับ ครับ ลงไป นะครับ ของหนึ่ง คอกนี้บ่หลายโตครับแต่มีอยู่ลูกเขาฟักไข่เขาบ่นี่ ผมเดี๋ยวหาเบิ่งกี่ตัวเด้ ผมเดี๋ยวหาเบิ่ง ที่ผมเห็นนะ ลูกเขา เนี่ยคอกนี้หลายครับ โอ้นะ โอ้เพียบ อืมเพียบเลยเพีย มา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  ครับ แวบลงไปเรียบร้อยครับ มึงดูลูกเขาเต็มเลยครับเนี่ย พูดเหรอ แล้วที่นี่เขาก็เอาออกเลยครับเนี่ย อ่า ออกเลย เก็บไว้ใส่ได้อีกครับ <laughs> มันจึงมีกลิ่นเก่ามัน ครับ อืม อ้าวแมงจังไหนมาลง เดี๋ยวผมติดต่อ ออกแม่เขาครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้องเนี่ยมีอยู่ครับเนี่ยเห็นว่าโตมัน มันบ่หลายครับ อืม ถุงออกครับเอาถุงออก ถุงออกได้ อืม นี่ครับ พอของมาแล้วเรียบร้อย นี่ สี่ข้องนี่สี่ตัว ครับ เดี๋ยวข้อนี้ครับข้อนี้ออก บัก อึบ นี่เลย มาบักนางฟ้า ครับ เอออย่าปากอย่าปาก แวบเรียบร้อยครับ เขาออกมาแล้วออกมาจากลูกเขาแล้ว ถุงออก ครับ ห้าตัวห้าคอกนะครับผสมสำเร็จเรียบร้อย ลูกดกแน่บ่ดกแน่เป็นบางตัวครับอยู่ที่แม่เขาไข่ ครับเก็บถุงไว้นะครับ สำหรับข้องนี้ผมออกเรียบร้อยแล้วครับพ่อเขา เนี่ย นี่ไงพ่อเขา ก็สิได้ออกมานะครับ กินอาหารพักผ่อนนะครับ ไว้จะทับต่อไปครับ ถ้าเขาก่อหวาดก็ทับได้อีกคือเก่าครับนะ ถ้าก่อหวอดก็ ผสมพันธุ์ได้อีกรัดได้อีกคือเก่า นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ง่ายๆใส่มือเบา เอาเขาออกมา แล้วที่นี่ผมก็ที่ต่ออ๊อกซิเจนให้ครับ ต่อแบบนี้แหละ นี่แหละครับ นี่ แบบนี้แหละ อ่า เอามาเบิ่งกันเลยครับ อุปกรณ์ก็ที่เป็นนี่ครับ หม้อออก แล้วก็วาล์วนะครับ แล้วก็ อ่า พวกอุปกรณ์ต่อตรงสามทางครับ สามทาง ครับ สิประมาณนี้นะครับเนาะ บอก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 เปิดน้อยเดียวครับ เนี่ยครับผม ใส่ออกตัวน้อยๆครับเนี่ย ออกตัวน้อยๆใส่เลยทั้งตู้ปลาใหญ่เลย แยกมาสามทางมาครับ อ่า เปิดเบาๆไว้เขาครับ ส่วนอ่าอ่างพุ่น นั่นน่ะ ตัวนั้นมันอยู่บ่อดินครับมันอากาศมันดีอยู่แล้ว ส่วนตัวล่างเขาก็ต่อลงไปอีกสามทางต่อลงไป ต่อลงไปใส่ ครับผม เสร็จเรียบร้อยกับประมาณนี้แหละครับง่ายๆ ต้องออกต้องเติมอากาศให้เขาครับลูกเขาลูก ลูกปลาน้อย ง่ายๆชิวๆผม สำหรับการเอา ไอ้พ่อปลาออกกับไอ้การต่อออกให้ลูกปลาครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับ ชมรับฟังช่องครับ